สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เนื่องจากรถของผมไม่ได้จัดทำประกันภัยพรบ ผมได้มอบอำนาจให้โรงพยาบาลเรียกเก็บเงินจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย วันนี้ผมได้รับหนังสือให้จ่ายค่าเสียหายเบื้องต้น คืนกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย แต่ผมยังไม่มีเงินที่จะนำมาชำระคืน จะทำอย่างไรดี หรือว่ามีการผ่อนผันอะไรได้บ้างไหมครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้สำนักงานคปภ.ได้มีระเบียบว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการขอผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรณีผู้ต้องชดใช้เงิน มีความประสงค์จะขอผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้น เนื่องจากไม่สามารถชำระหนี้ครบถ้วนทั้งหมดในคราวเดียวได้
ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ยื่นคำร้องขอผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้น พร้อมเอกสารดังนี้ หนึ่ง กรณีบุคคลธรรมดาต้องแสดงบัตรประจำตัว ใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว หนังสือเดินทาง หรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการเป็นผู้ออกให้ หากผู้ต้องชดใช้เงินมาดำเนินการเองไม่ได้ ให้ยื่นหนังสือมอบอำนาจ พร้อมเอกสารของผู้ต้องชดใช้เงิน และของผู้รับมอบอำนาจ สอง กรณีนิติบุคคล ให้แสดงหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หรือเอกสารการจดทะเบียนอื่นใดที่ทางราชการออกให้ หากผู้มีอำนาจผูกพันนิติบุคคลมาดำเนินการเอง ให้แสดงบัตรประจำตัว ใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว หนังสือเดินทาง หรือหลักฐานแสดงตัวอื่นใดที่ทางราชการออกให้ หากผู้มีอำนาจผูกพันนิติบุคคลไม่มาดำเนินการเอง ให้ยื่นหนังสือมอบอำนาจ พร้อมเอกสารดังกล่าว และเอกสารของผู้รับมอบอำนาจ
ต้องผ่อนอย่างไร ระยะเวลาการผ่อนชำระกี่ปีครับ
ต้องชำระเงินเป็นงวดรายเดือน โดยเฉลี่ยงวดละเท่าๆกันทุกงวด เว้นแต่งวดแรกหรืองวดสุดท้าย อาจจะชำระมากกว่า หรือน้อยกว่างวดอื่นก็ได้ ให้มีระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกินสองปี โดยจำนวนเงินที่ผ่อนชำระในแต่ละงวดต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.ภาค จังหวัดใกล้บ้าน หรือสายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ